จำนวนทั้งหมดนะครับผมก็อยู่ที่ 8 ตัวนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดสมัครเน็ตฟรีที่ผมแจกไปให้ครบเลยนะครับ หวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งนะครับผมที่ใช้ได้กันนะ แล้วก่อนจะสมัครเน็ตฟรีนะครับผมเราก็ไม่ควรที่จะมีเงินติดค้างไว้ในซิมด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการหักเงินนั่นเอง ก่อนจะรับชมเน็ตฟรีนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ เราก็ไปดูรหัสเน็ตฟรีทูตัวแรกกันเลยนะครับทุกคน ตัวแรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 8 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่2กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็ 30 วัน ตัวที่2นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่2กิกเหมือนกันนะครับ ระยะการใช้งานก็ 30 วัน ถัดไปตัวที่3นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่1กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็อยู่ที่ 1 วัน ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นรหัสเน็ตฟรีตัวที่4นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่2กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็ 30 วัน ถัดไปนะครับผมรหัสเน็ตฟรีตัวที่5นะครับทุกคนให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่2กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็ 30 วัน ถัดไปตัวที่6นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่ 10 กิกนะครับ ระยะการใช้งานนะครับผมก็อยู่ที่ 30 วัน ถัดไปตัวที่7นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่ 10 กิกนะ ระยะการใช้งานก็อยู่ที่ 30 วัน ถัดไปตัวสุดท้ายนะครับผมที่จะมาแจกในวันนี้นะครับผมตัวที่8นะก็ให้ท่านผู้ชมกดดอกจัน 900 นะครับผมดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเน็ตจำนวนอยู่ที่1กิกนะครับ ระยะการใช้งาน 30 วัน ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมกดสมัครเน็ตฟรีที่ผมแจกไปให้ครบเลยนะ หวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่ใช้ได้กันสำหรับใครที่สมัครแล้วเปลี่ยนภาษากดตามผมได้เลยนะครับ 9304 แล้วก็กดโทรออกนะครับผมรอ call center พูดเสร็จก็ให้ทำการกดเลข1แค่นี้ก็จะกลับมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยและก็เล่นเน็ตได้ตามปกติเลยนะครับทุกคน ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดี